สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ จัดส่งสินค้านะคะ ไปที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่สิริขวัญนะคะอยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดพิษณุโลกคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ ก็แพ็คใส่ถุงแก้วสวยๆแบบนี้ให้เลยคุณลูกค้าค่ะเผื่อคุณลูกค้านะคะ จะซื้อเป็นของขวัญของฝากคุณลูกค้าค่ะ งานผ้าไทยผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่จัมโบ้คุณลูกค้าคะเย็บริมพร้อมใช้งานให้เรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าคะเย็บริมกันลุ่ยให้เรียบร้อย คุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปใช้งานนะคะ คุณลูกค้าคะในรูปแบบของผ้าขนหนูนะคะ ใช้เป็นผ้าเช็ดตัวได้เลยคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ วันนี้กับโปรโมชั่นสุดพิเศษคุณลูกค้าคะราคาผืนละ 200 บาท วันนี้สั่งซื้อ 4 ผืนค่ะ วันนี้สั่งซื้อ 4 ผืน 800 บาท คุณลูกค้าคะแถมฟรีทันที 1 ผืนค่ะ คุณลูกค้าคะแถมนะคะ แถมให้ฟรีทันที 1 ผืนนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะ 0890416008 ค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line นะคะ สแกนที่ QR code ค่ะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่อยากเลือกสีผ้าเองคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ เลือกได้เลยคุณลูกค้าขาเลือกได้เลยค่ะ เดี๋ยวนุ่มขออนุญาตนะคะ เปิดให้ดูให้ชมนะคะ คุณลูกค้านะว่าผืนใหญ่ขนาดไหน ผืนใหญ่มากคุณลูกค้าค่ะนี่ไงเย็บริมกันลุ่ยให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เย็บริมกันลุ่ยนะคะ ทั้ง2ชายนะคะ อันนี้ชายที่1นะคุณลูกค้าขาดูชายที่2นะคะโอเคอ่ะดูชายที่2ก่อนค่ะ เย็บริมกันลุ่ยให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยผ้า1ผืนนะคะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจะเลือกตัดเป็นเสื้อก็ได้ จะไปเลือกตัดเป็นกระโปรงก็ได้ หรือว่าจะไปเลือกตัดเป็นกางเกงก็ได้ค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะที่ชอบตกแต่งบ้านคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าบอกว่านำไปทำผ้าม่าน คุณลูกค้านะคะ บอกว่าจะไปทำผ้าม่านนะก็สวยนะคะ คุณลูกค้านะระวางตรงชายผ้าตรงนี้นะคะ วางตรงเชิงผ้าใช่ไหมให้อยู่เป็นห้อยๆแบบเนี่ยเราก็ทำเป็นผ้าม่านได้นะคะ เป็นผ้าม่านหน้าต่าง เป็นผ้าม่านประตูแบบนี้ค่ะทำได้นะ เพราะว่าอะไรวะ เพราะว่าผ้าผืนนี้เป็นผ้าที่ระบายอากาศดีโปร่งแสงคุณลูกค้าคะระบายอากาศดีนะคะ ไม่ทึบนะ พอดีสวยมากๆด้วยนะคะ เผื่อแบบว่าไปแต่งบ้านเนาะไปแต่งบ้านนะคะ บ้านเป็นบ้านไม้หรือว่าแบบว่าเป็นแบบไทยเนาะทรงไทยโมเดิร์นอะไรเงี้ยแล้วชอบนะคะ ชอบผ้าไทยแบบเนี้ยหรือว่านะคะ คุณลูกค้าจ๋ามันเป็นผ้าอเนกประสงค์เลย คุณลูกค้านะคะ จะไปคลุมโต๊ะไปคลุมโซฟาก็ได้นะคะ คุณลูกค้านะเพราะว่าเนื้อสัมผัสที่นุ่ม เพราะว่าเนื้อสัมผัสของผ้าที่มีความนุ่ม เพราะว่าเป็นผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะมีความนุ่มความเย็นแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ขนาดหน้าผ้า 100 เซนติเมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่ 200 เซนติเมตรนะคะ ราคาผืนละ 200 บาทค่ะ ราคาผืนละ 200 บาท คุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบมากๆ คุณลูกค้าขานำไปตัดกระโปรงก็สวยนะนำไปตัดเป็นกระโปรงก็สวย เพราะว่าที่ร้านก็ตัดจำหน่ายขายอยู่เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลย